สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวชีฟองใหม่ล่าสุดของทางร้านเราค่ะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นแบบใหม่เลยนะคะ ก็คือแบบว่าตอนแรกก็แบบว่าแม่ๆจะชอบกันไหมนะ ตัวนี้มันจะดูแบบว่า ฟุ้งฟิ้งเกินไปไหมนะคะ แต่ว่าน้ำส้มว่ามันน่ารักมากๆเลยนะคะ แน่นอนค่ะ คือไม่ต้องพูดถึงว่าผ้าชีฟองเรา เกรดไหนเนื้อไหนแล้วเนาะ เพราะว่าขายกันมาหลายรุ่นมากๆแล้วนะคะ คุณแม่มั่นใจในคุณภาพผ้าชีฟองของเราได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะไม่มีแต่งลูกไม้เยอะแยะค่ะ แต่ว่าจะเป็นการเดินเทปลูกไม้นะคะ นี่นะคะเดินจนสุด แบบนี้นะคะ เป็นเส้นคู่ขนานกัน แล้วก็เดินเทปลูกไม้ค่ะ ในช่วงตรงหน้าอกนะคะ ด้านบนค่ะจะเป็นคอกลมชิดนะคะ ตัวนี้พอดีว่ามันล้างไม้นิดนึงเนาะ แล้วก็จะมีแบบว่าจับจีบระบายรอบคอให้นะคะ แบบนี้น่ารักนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาไม้ออกก่อน ค่ะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าคุณแม่ว่ามันติดคอเกินไป ปลดกระดุมด้านหลังได้ค่ะ ตัวนี้มีกระดุมหลังนะคะ นี่ค่ะ ดูสบายสบายขึ้นแล้วนะคะ ก็ตัวนี้คือปลดกระดุมหลังหรือจะใส่กระดุมหลังก็แล้วแต่เลย แต่ว่าคือถ้าเป็นน้ำส้มใส่เนี่ยน้ำส้มก็จะปลดกระดุมข้างหลังนะคะ เนี่ยก็จะเป็นคอประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำส้มให้ดูคอก่อนที่จะใส่ไม้นะคะ คอจะมีรูดระบายแบบนี้นะคะ น่ารักนะคะมากๆนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ดีไซน์แขนตัวนี้จะเป็นแขนจ้ำปลายแขนค่ะ ตัวนี้จะเป็นยางยืดนะคะ ยืดดีนะคะ ยืดแข็งแรงนะคะ ไม่ใช่แบบยืดทีเดียวแล้วก็พังไปเลย <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแม่คะ รูดกำลังดีค่ะ แล้วก็แบบว่าแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้แน่นจนเจ็บนะ ตัวนี้คือแบบว่าเนี่ยค่ะ ของน้ำส้มแขนน้ำส้มอะใหญ่แล้ว <laughs> ยังหมุนได้อยู่เลยนะคะ ก็คือจ้ำกำลังสวย แล้วก็ตัวนี้มีที่มันแบบว่าดูแปลกตากว่ารุ่นอื่นๆ ก็คือจะเป็นระบายผ้าชีฟองที่ แต่งขึ้นมาบริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็บริเวณแขนด้วย ลืมบอกไปว่าแขนก็เดินเทปลูกไม้ให้นะคะ ในช่วงแขนก็เดินเทปลูกไม้ให้ แล้วก็มีระบายแบบนี้ก็คือเนี่ยค่ะ ต่อกันเลย รับกันนะคะ ก็คือระบายรับกันเลย แล้วก็เทปลูกไม้ต่อกันรับแบบนี้เลยนะคะ มันลุคนี้คือลุคที่ออกมาแล้วแบบว่าดูกำลังดีดูสวยหวานนะคะ เนี่ยค่ะแม่คะคือแบบว่าแมทช์กับกางเกงกับอะไรก็คือสวยหวานกำลังดี ตัวนี้จะไม่เป็นลูกไม้จ๋านะ ก็คือจะเป็นเนื้อผ้าชีฟองเรียบๆนะคะ แล้วก็ดีไซน์เล่นตรงระบายนี้นะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมด2สีค่ะ สีแรกเป็นสีที่น้ำส้มใส่ตัวนี้นะคะ จะเป็นสีครีมอ่อนค่ะ เป็นครีมไข่นะคะ แบบครีมเนาะ เป็นแล้วก็เดี๋ยวสีที่2 สีที่2จะเป็นสีชมพูค่ะจะเป็นชมพูนูดๆนะคะตัวนี้ค่ะ ให้ดูรายละเอียดของงานนะคะตรงนี้จะเป็นเทปลูกไม้นะคะคือเดินเล่นลายเทปลูกไม้นะคะแล้วก็เล่นระบายตรงนี้นะคะดีไซน์แขนจะเป็นแขนจ้ำค่ะซึ่งแบบว่าหนาแน่นไม่พังง่ายแน่นอนค่ะนี่ค่ะ ไม่ใช่แบบว่ารูดปึ๊ดทีเดียวพังเลยไม่ขนาดนั้นนะคะแม่ สวยทั้งสองสีเลยนะคะเดี๋ยวเพื่อให้คุณแม่ตัดสินใจง่ายๆว่าชอบสีไหนเดี๋ยวนะส้มจะไปเปลี่ยนสีชมพูให้ดูค่ะแต่อยากจะบอกว่ารักทั้งสองสีเถอะสีมันหวานมากนะคะมันเหมาะกับแบบมากเลยนะคะทั้งสองสีเลยนะคะเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีชมพูให้ดูนะคะ สีที่2นะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นสีชมพูนูดค่ะจะเป็นของจริงเนี่ยจะเป็นชมพูที่ไม่ได้แบบ ชมพูแป๋นชมพูหวานอะไรขนาดนั้นนะคะจะเป็นชมพูนูดๆนะคะสีสุภาพเรียบร้อยนะคะสีมองแล้วสบายตาค่ะแล้วก็ดีไซน์หวานด้วยนะคะรุ่นนี้คือแบบว่าไม่เน้นงานลูกไม้จ๋านะแต่ว่าดีไซน์หวานค่ะหวานผิวนะคะตรงไอ้ระบายระบายตัวนี้นะคะที่เพิ่มลูกเล่นเพิ่ม detail ขึ้นมาให้ใหม่นะคะงานตัวนี้มีซับในนะคะมีซับในให้นะคะผ้าไม่บางนะคะคุณภาพผ้าก็เหมือนกับที่ชีฟองทุกรุ่นที่ผ่านมานะคะแบบว่า ดีไม่ต้องพูดกันแล้วนะคะเพราะว่า ขายดีมากสำหรับชีฟองเรานะคะแล้วก็ นั่นแหละค่ะเหมือนกันทุกรุ่นนะคะเพิ่มดีไซน์ใหม่เก๋ไก๋นะคะตรงระบายนี้มานะคะทำให้หวานยิ่งขึ้นนะคะชอบ2สีรับ2สีเลยค่ะแม่ค่ะสวย confirm ว่าสวยนะคะสวยหวานมากค่ะ match กับกางเกงง่ายๆนะคะดู look สบายๆอ่อนหวานสมเป็นผู้หญิงผู้หญิงมากค่ะตัวนี้นะคะ วัดหน้าผ้านะคะจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ได้42นิ้วเพราะฉะนั้นอกจริงควรจะเผื่อไว้นะคะคือประมาณ 40 41 ไม่เกินนี้นะคะไม่เกิน 40 กำลังดีนะคะสำหรับคนเล็กสุดอย่างน้ำส้มอก33นะคะ33 34 36 38 40ใส่สวยใส่ดี41ไม่เกินนี้นะคะเดี๋ยวจะคับนะคะตัวนี้เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะ ดูไซส์ก่อนนะคะถ้าใส่ไม่ได้ไม่มั่นใจผ่านก่อนนะเพราะว่าไม่คือสินค้าซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนนะคะนอกจากส่งผิดนะคะหรือว่าสินค้าชำรุดเสียหายเนาะ ช่วยกันนิดนึงนะคะเพราะว่าสต็อกของก็น้ำส้มไม่ได้ลงของเยอะนะคะช่วงนี้ก็ลงนิดๆหน่อยๆพอขายได้นะคะเพราะว่าเวลาคุณแม่เอาไปแล้วเนี่ยมันก็จะเสียเวลาซึ่งกันและกันเนาะเช็คไซส์ก่อนนะคะว่าใส่ได้นะคะตัวนี้ชีฟองนะคะมีไซส์เดียวย้ำอีกรอบมีไซส์เดียวก็คือตัวนี้ วัดได้ 42 อกจริงไม่ควรเกิน 40 41 นะคะ ราคาเบาๆอยู่ที่ 650 บาทเท่านั้น 650 บาทรวมจัดส่งฟรี เก็บปลายทางบวก 50 บาทนะคะ ก็มี 2 สีค่ะ จะเป็นสีครีมไข่หรือสีชมพูนะคะ หรือทั้ง 2 สีนะคะ ก็โทรมาแจ้งรหัสด้านบนซ้ายมือนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยสีได้เลยค่ะ ฝากชีฟองรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นแบบว่าสไตล์ใหม่แนวใหม่ที่เพิ่งออกมานะคะ สวยหวานน่ารักค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ